หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารทัศนะแม่นๆลุ้นฟุตบอลมันๆไปด้วยกัน แอดไลน์ที่ใต้วิดีโอได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดโดยแมนยูสู้ตาย วันนี้มีประเด็นหลังเกมแมนยูไนเต็ดบุกชนะไบรตัน สามต่อศูนย์ มาฝากกัน รวมถึงข่าวซื้อขายอื่นๆในรอบค่ำคืนที่ผ่านมา ขอบคุณทุกท่านที่อยู่เชียร์ปีศาจแดงด้วยกันเมื่อคืนนะครับ ในไลฟ์ภาคมันๆผนึกกำลังเชียร์กันต่อไป เริ่มที่ประเด็นร้อนหลังเกมแมนยูไนเต็ดบุกชนะไบรตัน สามต่อศูนย์ โซชาใช้ผู้เล่นสำรองลงสนามยกทีม ปีศาจแดงพักผู้เล่นกำลังหลักหลายคนเกมคาราบาวคัพเมื่อคืน โดยมีตัวจริงบางคนอยู่ที่มานั่งสำรองและถูกเปลี่ยนลงมาทำให้ขุมกำลังตัวจริงมีความสดเต็มที่ในการดวลกับสเปอร์วันอาทิตย์นี้ เอริกบายี่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม บายี่กับวิกตอร์ลินเดเลิฟจับคู่กันในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กผนึกกำลังกับเดโกดาโลและเบรนดอนวิลเลียมแบ็กสองฝั่ง พี่เอริกของเราเข้าสกัดได้อย่างแม่นยำมั่นใจและหนักแน่นสถิติบ่งบอกว่าเขาไม่เสียฟาวล์เลยแม้แต่ครั้งเดียว และถือเป็นการพักแฮร์รี่แม็กไกวร์หลังจากกัปตันทีมลงสนามอย่างต่อเนื่อง นอกจากบายี่จะเข้าสกัดได้เด็ดขาดแล้ว เขายังซ้อนตำแหน่งเดียโก้ดาโลอยู่หลายครั้งด้วย เฟร็ดแย่งบอลได้บ่อยแต่ต้องพัฒนาการจ่ายบอลทีเด็ดทีขาด เฟร็ดชิงจังหวะตัดบอลแรกของไบรตันได้เยอะมากๆ แต่มีจังหวะในปัญหาต่อมาที่มีการออกบอลเสียอยู่หลายครั้ง ถ้าปรับเรื่องนี้ได้เขาจะโดดเด่นขึ้นอีก และทำให้แดนกลางแมนยูไนเต็ดมีสมดุลมากขึ้น สกอตตี้มุ่งมั่นทุ่มเททำประตูเบิกร่องได้ แม็กโทมิเน่มีลูกทุ่มเทและมุ่งมั่น วิ่งขึ้นวิ่งลงทำให้แดนกลางยูไนเต็ดมีพลังสู้กับไบรตันได้อย่างสนุก อีกทั้งยังสอดขึ้นมาหม่งประตูได้ก่อนจบครึ่งแรก ถือเป็นประตูแรกในซีซั่นของสกอตตี้ พี่ฮวนคือ key man สำคัญ มาตาทำหนึ่งประตูกับหนึ่งแอสซิสต์คว้ารางวัล Man of the Match ไปครองในเกมนี้ ความเก่าและประสบการณ์บวกกับเทคนิคของมาตายังไว้ใจได้ แม้จะมีสปีดที่ไม่มากนักแต่เซนส์บอลและการหาพื้นที่ รวมทั้งจังหวะที่เด็ดที่ขาดยังไว้ใจได้อยู่ ได้คะแนนเรตติ้งสูงสุดในเกมนี้เมื่อเปรียบเทียบกับผู้เล่นแมนยูไนเต็ดคนอื่นๆทั้งหมด ฟานเดอร์เบกเล่นง่ายๆแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ ตอนนี้ฟานเดอร์เบกเป็นกองกลางที่มีประโยชน์มากๆในการให้บอลและเชื่อมเกม เขามักจะให้บอลง่ายๆด้วยมันสมองไม่เก็บบอลไว้กับตัวนาน และมีประโยชน์ทั้งลายการวิ่งการหาพื้นที่ และคอยช่วยพื้นที่กลางสนามทั้งเกมรุกและเกมรับ ดีเฮนเดอร์สันยังคงเหนียวหนึบเก็บคลีนชีทได้สำเร็จ ผู้รักษาประตูอนาคตไกลโชว์เซฟจังๆ สองถึงสาม ครั้ง พาทีมไม่เสียประตูในเกมนี้ แม้จะมีจังหวะเซฟไม่เยอะมาก แต่ดีนก็ไม่เหม่อมีสมาธิอยู่กับเกมตลอด แต่สิ่งที่ต้องพัฒนาต่อไปคือการออกบอลจากแนวหลัง และการเล่นบอลกับเท้า ป็อกบาแรดฟอร์ดลงมาเปลี่ยนเกม ต้นครึ่งหลังแมนยูไนเต็ดเก็บบอลได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ทั้งแดนเจมส์และอิกาโลทำเสียอยู่บ้าง แต่เมื่อตัวจริงอย่างปอป็อกบาและมาคาสแรดฟอร์ดลงสนามทำให้เกมยูไนเต็ดเก็บบอลได้มากขึ้นนำมาซึ่งสองประตูในช่วงท้ายเกม และปิดเกมได้สำเร็จผ่านเข้าสู่รอบต่อไป สำหรับการจับฉลากประกบคู่รอบต่อไปจะมีขึ้นหลังเกมลิเวอร์พูลเจออาร์เซนอลคือวันพฤหัสบดีต่อเช้าวันศุกร์ที่ สอง ตุลาคมเวลาประมาณตีสามครึ่งถึงตีสี่ตามเวลาประเทศไทย ส่วนการจับฉลากรอบแบ่งกลุ่มฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจะมีขึ้นในคืนวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง ตุลาคมเวลา สี่ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย ทุกท่านสามารถติดตามไลฟ์สดการจับฉลากรวมถึงพูดข่าวซื้อขายอื่นๆได้ที่ช่อง YouTube ดูบอลกับแนทและเพจแมนยูสู้ตาย เราจะมาร่วมลุ้นกับทุกท่านก่อนเวลา สี่ทุ่มตรงครับ ต่อกันที่ข่าวซื้อขายช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาแม้ฟาบริซิโอ โรมาโนจะพูดถึงดีลยืมตัวอุสมาน เดมเบเล่ที่ยูไนเต็ดเข้าไปพูดคุยกับบาร์เซโลนาเพื่อเจรจา แต่ดีลนี้ไม่ง่ายเพราะบาร์เซโลนาต้องการขายขาดนักเตะมากกว่า ซึ่งดีลซานโชยังคงอยู่แม้กระแสข่าวจากฝั่งดอร์ทมุนด์จะยืนยันว่าทีมเสือเหลืองไม่ขาย ต่อให้ได้ค่าตัวนักเตะที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรตามต้องการ ด้านเฟเดริก เอฟิเวตยืนยันว่าดีลเดมเบเล่นั้นไม่ง่ายในเรื่องของโครงสร้างดีลระบุว่าซานโชยังเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งเหมือนเดิมและเดมเบเล่เป็นแค่แผนสำรอง และเดลิเมลสื่ออังกฤษเปิดเผยว่าซานโชยังมั่นใจว่าตัวเขาจะเป็นผู้เล่นของแมนยูไนเต็ดก่อนตลาดปิดตัวลง แต่ปีศาจแดงกลัวที่จะเสียหน้าหากดอร์ทมุนด์ปฏิเสธข้อเสนอที่ยื่นไป ฝั่ง Sky Sport ก็ยืนยันคล้ายๆกันว่าปีศาจแดงเตรียมจะปรับปรุงข้อเสนอให้ดีขึ้น เพื่อดึงซานโชเข้าสู่ทีม ทฤษฎีที่เอ็ดเวิร์ดจะเดินดิวหลังผ่านวันที่ สามสิบ กันยายนจะเกิดขึ้นหรือไม่อีก ห้า วันจะได้รู้กันแล้วครับเพราะวันนี้เข้าสู่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมแล้วน่าจะมีความคืบหน้ามากขึ้นในดีลต่างๆ ทั้งจาดอนซานโช อเล็กซ์เตเลส รวมถึงกองหน้าคนอื่นๆ ติดตามไปพร้อมๆกับแมนยูสู้ตายและดูบอลกับแนทผนึกกำลังเชียร์ปีศาจแดงด้วยกันต่อไปผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คิดถึงแมนยูสู้ตาย